มะขั้นสูง แต่ว่าอยู่ใกล้ตัวพวกเรามากที่สุด แต่อาจจะยากสำหรับใครบางคนที่จะเข้าถึงมันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสตินะครับ
ก็รู้ว่ามัน
กราบนมัสการท่านหลวงปู่พุทธอิสระกราบสักการะท่านแม่ชีนะครับ แล้วก็ผู้ที่ถือศีลวัดปฏิบัติทุกท่าน แล้วก็สวัสดีท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการปุจฉาวิสัชนา พบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับ ทาง ที เอ็น สอง นะฮะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไป วันนี้ต้องบอกว่าจิตตรงกันกับท่านหลวงปู่ วันนี้ผมก็อยากจะพูดเรื่องของสติเหมือนกันนะครับ นึกถึงคำคำหนึ่งที่ท่านปู่พูดมา แล้วก็มองไปเห็นเสื้อที่ทุกท่านกำลังสวมใส่อยู่ สรุปโดยย่อที่มีสกรีนอยู่ที่หน้าอกว่า ท่านผู้ใดมีสติอยู่ในกาย ในวาจา ในใจ ผู้นั้นย่อมไม่ทำให้กาย วาจา และก็ใจลำบาก มันเหมือนกับตรงที่ผมกำลังคิดขึ้นมาอยู่เหมือนกันว่า ถ้าลมหายใจเข้าเรากำหนดจิตว่าพุทธ ลมหายใจออกเรากำหนดว่าโธ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นอานาปานสติ คือให้เราเจริญรู้หลักในสติของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แต่ถ้าเมื่อใดลมหายใจมันไม่เข้าล่ะครับ มันจะเป็นพุทธได้ไหม ถ้าลมหายใจมันไม่ออก มันก็โธไม่ได้ มันจะกลายเป็นพุทโธตายเสียแล้ว แบบนี้เป็นมรณสติฮะ ผมถึงบอกว่าท่านหลวงปู่ ยกมือเนี่ยมันตรงมากนะฮะ มันเป็นเรื่องที่สติมาก่อนจริงๆ
ไม่ใช่
แล้ววันนี้ผมก็ปลื้มมากนะที่ท่านหลวงปู่เปิดด้วยเรื่องนี้ขึ้นมา
ไม่ใช่
เพราะว่ามีคำถามในปุจฉาล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของจิตแทบทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ใช่อานาปานสติไม่มีพุทธไม่มีโธ
ครับ แล้วแต่เราจะกำหนดมั้งฮะ
ถ้าพุทโธพุทโธเราพุทโธ
ครับ
เพราะอานาปานสติเนี่ยมันมีสติรู้ลม
ครับ
รู้ลมที่เข้ารู้ลมที่ออกก็ถึงได้บอกเมื่อกี้ว่า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ยทำมาแล้ว เพราะมันไม่ใช่สัมมาสมาธิ มันเป็นมิจฉาสมาธิถ้าเป็นสัมมาสมาธิ วิชาอานาปานสติมีสติรู้ลมเข้า มีสติรู้ลมออก ใน ในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานมีอยู่ด้วยกันหกบัพพะหรือหกขั้นตอนหนึ่งในหกก็คือข้อแรกเลยมีสติรู้ลมหายใจเข้ามีสติรู้ลมหายใจออกเรียกวิชาอานาปานสติ รู้ว่าหายใจเข้าสั้นรู้ว่าหายใจออกสั้นรู้ว่าหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจออกยาว รู้ว่าหายใจเข้า สั้นรู้ว่าหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจออกสั้น และรู้ว่าหายใจเข้าปรุงกายสังขารแล้วจึงหายใจ คือตาเราเห็นแล้วก็มองรูปสวยหายใจ รู้ถึงขนาดนั้นต้องรู้ให้ทันด้วยว่าในขณะหนึ่งลมหายใจนั้นเราปรุงกายสังขารไหม เพราะงั้นถ้ามัวแต่ไปเข้าพุทออกโธแล้วมันจะไปอะไรได้ มันไม่ใช่มันคนละเรื่องมันคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นคนที่เรียนสัมมาสติแล้วเนี่ยมันก็จะทำทุกเรื่องถูกต้อง คนที่ศึกษาสัมมาสติมันก็จะได้คำว่าสัมมาสมาธิอย่างชัดเจน แต่ไอ้คนที่ไม่ศึกษาอะไรเลย แล้วก็ทำตามๆเข้าไปก็จะมีทางเนี้ย จะมีคำว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จะมีว่าย่างหนอเหยียบหนอยกหนอ ซึ่งไอ้คำว่าย่างเหยียบยกเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องต้องไปท่อง เขาให้รู้ลักษณะเรียกว่าอริยบทบรรพกับสัมปชัญญะบรรพมีสติรู้การการเหยียบการยกการย่างการก้าวการคู่การงอการเหยียด รู้แค่นั้นไม่มีคำภาวนาอื่นใด แล้วคำภาวนานั้นก็คือคำว่าภาวนาคือการทำให้เจริญ การรู้ลักษณะความเป็นไปตามสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงนั่นแหละเขาเรียกว่าภาวนา รู้ลักษณะ ที่เป็นไปตามสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงเช่นนั้นนั้นนั่นแหละท่านเรียกว่าภาวนาดังนั้นเราเข้าใจคำว่าภาวนาต้องนะโมพุทธายะพุทโธธัมโมสังโฆไอ้นั่นมันท่อง มันไม่ใช่ใช้คำว่าภาวนาหรือไม่ใช่ควรจะมาใช้กับคำว่าภาวนาในการเจริญสมถะหรือภาวนาในการเจริญวิปัสสนาเพราะว่าสมถะหรือวิปัสสนาในคำว่าภาวนานั้นมันหมายถึงกระบวนการทำสิ่งนั้นๆให้เจริญ เช่นมีสติรู้พิจารณาลมหายใจที่เข้า รู้ว่ามันกำลังเข้าไม่ต้องท่องอะไรรู้เฉยๆว่ามันกำลังเข้าตอนนี้รู้ไหมไม่รู้ก็ยังไม่ภาวนา แต่ถ้ารู้อ้าวรู้ก็กำลังภาวนา โดยไม่ต้องท่องอะไรอย่างนี้เป็นต้น ไม่รู้ก็คุณไม่ได้ภาวนาถ้ารู้ปั๊บขึ้นมาเอาเรากำลังภาวนาอยู่ถ้าภาวนาอยู่แล้วมันทำให้เกิดอะไรมันก็ทำให้เกิดสติและสติมันเกิดขึ้นกับใครมันก็ทำพูดคิดไม่ผิดพลาดมันจึงถูกต้องกับความหมายของคำว่า ท่านผู้นั้นเป็นผู้ที่เจริญเป็นธรรมแห่งความเจริญ ดังนั้นอย่าไปใช้คำว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธแล้วก็บอกว่าเจริญอานาปานสติไม่ใช่อานาปานสติที่แท้จริงไม่ต้องท่อง มีแต่ตัวรู้สภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง เท่านั้นเอง ให้เข้าใจความหมายนี้ว่ารู้ตามสภาพธรรมที่ปรากฏหรือรู้สภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงในขณะหนึ่งขณะหนึ่งนั้นๆเท่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นการภาวนาเป็นการเจริญแล้วเป็นสัมมาสติเป็นสัมมาสมาธิเป็นสัมมาทิฏฐิด้วยซ้ำเพราะนี่คือหลักลักษณะของสัมมาทิฏฐิโดยแท้จริง แต่ถ้าเมื่อใดที่เราเป็นมิจฉาทิฏฐิเราก็ต้องเอาไอ้นู่นมาเติมเอานี่มาใส่เหมือนที่หลวงปู่ เคยสอนพระกรรมฐานเรื่องการเจริญ กสิณไฟ แรกๆก็จะสอนให้เขาท่อง ถามว่าทำไมต้องสอนให้ท่อง ก็เพราะให้ใจมันอยู่กับบทท่อง ต่อมาขั้นที่สองก็สอนให้เพ่ง โดยทิ้งคำท่อง และบทที่ท่องท่องว่าอย่างไง ตาดูไฟใจรู้ไฟ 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 ท่องแค่นี้ หลังจากนั้นก็ไม่ต้องท่องมาเพ่ง ถ้าถึงคำว่าเพ่งมันก็เป็น อุคหานิมิตละ อุคหะ เอ้ยยังไม่ใช่ เป็นปฏิภาคนิมิต คือนิมิตเทียบเคียง ขอไป เป็นอุคหานิมิต คือนิมิตติดจากติดตาตรึงใจแล้ว หลับตาเห็นภาพ ลืมตาเห็นภาพ หลับตาเห็นภาพ ลืมตาเห็นภาพ ไม่ต้องท่อง มันไม่ต้องท่องไปโดยปริยาย ถ้ามันถูกต้องนะ ถ้ามันถูกต้องตามลักษณะของวิชาสัมมาสมาธิแล้วเนี่ย มันจะหยุดท่องไปโดยปริยาย แต่ถ้าไม่ถูกต้องนะ ท่องให้ตายก็ไม่ได้อะไร ถ้าไม่ถูกต้องนะ มันท่องให้ตายก็ไม่ได้อะไร แรกๆก็ให้ท่อง ท่องเพื่อให้ใจมันอยู่กับงานที่ท่อง เรื่องที่ท่อง และคำที่ท่อง พอทำไปสักพักหนึ่งมันเกิดตาเห็นหู ไอ้ตาเห็นใจรู้ ตาเห็นใจรู้ หลับตาก็เห็นใจก็รับรู้สิ่งที่เห็น อย่างชัดแจ้ง ใจมันก็จะสลัดไอ้พันธนาการในวาจาหรือว่าคำสมมุติทิ้งไปหมด มันเกิดขึ้นเองลูก ไม่ต้องไปบอกว่าให้หยุดท่อง มันเกิดโดยลักษณะของ อุคหนิมิต คือนิมิตที่ยกระดับสูงขึ้น แล้วก็จิตมันก็ยกสูงขึ้น จนถึงขั้นองค์ปฐมฌานแล้ว องค์ปฐมฌานมันมีอะไรบ้าง ก็มีวิตก วิจาร ปิติ สุข เอกคตา ไอ้วิตกก็คือตรึก วิจารก็คือวิเคราะห์ไข้ควรพินิจพิจารณา วิตกตรึกอย่างไร ตรึกว่าเออไฟยังอยู่ไหม ไฟยังอยู่ไหม ไม่มีคำว่าท่อง วิจารก็คือวิจารว่าไฟนี้สีอะไร วิตกก็คือไฟอยู่ไหม กรรมฐานเลยยังอยู่ไหม วิจารก็คือไฟนี้สีอะไร พอรู้ว่าชัดว่าไฟนี้สีอะไร ต่อมาก็ถึงอารมณ์ที่สาม วิตกวิจารเกิดปีติละ ปีติก็คือมันจะรู้สึกว่าโอ้ไฟยังอยู่ดีใจใช่ไหม พอไฟอยู่มันก็จะดีใจ ทำให้ไฟขยับไฟย้ายไฟโยกไฟใหญ่ไฟเล็ก อ้าวมันก็เกิดสุข เราทำได้ก็เป็นสุขละ ปีติคือความแช่มชื่นเบิกบานใจ เราก็บังคับมันได้ก็เป็นสุข แล้วตามมาก็วางอุเบกขาลง อย่างนี้เป็นต้น เอกคตารมณ์หรืออุเบกขาลมณ์ นั่นคือองคุณแห่งปฐมฌาน พอถึงองคุณนี้แล้วก็บอกแล้วว่าถ้าถึงคำว่า อุคหนิมิตหรือปฐมฌานมันไม่จำเป็นต้องภาวนาหรือท่องใดๆละ ไม่ใช่ใช้คำว่าไม่ภาวนา แต่ไม่จำเป็นว่าต้องท่อง แล้วมันก็ไม่ท่องเองโดยปริยาย แต่ถ้าบอกว่าเรากำลังจะเข้าสู่องค์ปฐมฌานแล้วก็มานั่งพุทโธพุทโธพุทโธ นั่นมันนอกฌาน พุทโธปฐมฌานไม่มีคำว่าพุทโธ มันมีแต่คำว่าวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา และวิตกก็วิตกแต่กรรมฐานที่กำลังทำวิจารก็คือ วิจารพิจารณาใคร่ครวญต่อสภาพอารมณ์ที่ปรากฏกับกรรมฐานนั้นๆหรือถ้ามันเป็นนิมิตก็วิจารในนิมิตที่ปรากฏถ้าเป็นกรรมฐานเพ่งนิมิต อย่างนี้เป็นต้น ศึกษามาสี่สิบปีแล้ว ไม่ใช่เพิ่งจะมาศึกษา จึงจะรู้ว่าไอ้สิ่งที่เป็นอยู่นี่มันมีสภาพธรรมอย่างไร ไอ้ที่สอนสอนน่ะมันแหกตามันหลอกกัน ไม่เป็นไปตามสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง แต่ก็ดีกว่าที่เขาไปปล่อยให้คนทำชั่ว ก็ดีกว่าปล่อยให้คนไปปล้นเขา เอ่อเบียดบังเขาโลภโกรธหลงรักเรื่อยเปื่อยไปก็ใช้ได้ทำดี ดีกว่าแต่มันก็ได้ดีแค่นั้นถ้าพัฒนาจากดีตรงนั้นไปเรื่อยๆอย่างมีสติมีสมาธิมีปัญญา มันก็จะทำให้เห็นสภาพธรรมที่ปรากฏได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าไอ้สิ่งที่ทำมามันพลาดมันผิดมันได้มันเสียมันดีมันชั่ว ดังนั้นเริ่มต้นเข้ามา ในมรรคาปฏิปทาเนี่ย มันต้องผ่านอะไรมาก่อนมันจึงจะมาถึงคำว่าสัมมาสติและสัมมาสมาธิ อะ มันต้องผ่านปัญญามาก่อน ต้องศึกษาในปัญญามาก่อน ต้องสั่งสมปัญญามาก่อน แล้วในปัญญาแล้วมีอะไรสัมมา ทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิก็คืออะไรความเห็นชอบก่อน ต้องศึกษาในความเห็นทำความเห็นของตนให้ตรงตรงและถูกต้องก่อน ถ้ายังทำความเห็นของตนไม่ตรงไม่ถูกต้องแล้วก็โดดข้ามมาหรือยังไม่รู้จักความเห็นของตนเลยแล้วก็โดดข้ามมาทำสมาธิ ไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นเป็นอะไรวิชาสมาธิแบบ แบบมิจฉาสมาธิไป ดังนั้นต้องศึกษาปัญญามาก่อน ศึกษาปัญญามาก่อนแล้วก็จะต้องผ่านกระบวนการดำริชอบ พอมีสัมมาทิฏฐิแล้วมันก็มีสัมมาสังกัปปะคือความดำริดำริที่จะทำสิ่งที่งดงามสิ่งที่ดีไอ้ตัวดำรินี่แหละมันเป็นตัวกุศลสูปสัมปทา ก็คือความคิดความตรองความพินิจพิจารณาความใคร่ครวญความวิจารณ์วิตก มันอยู่ในคำว่าดำริชอบ แล้วถ้าไม่ผ่านสองตัวนี้แล้วกระโดดข้ามไปหาคำว่าสมาธิ มันก็จะกลายเป็นมิจฉาสมาธิไปในทันทีเลย ดังนั้นหลวงปู่ทำมาแล้ว แล้วรู้ว่าความผิดพลาดมันได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วเมื่อมันเกิดความผิดพลาดแล้ว เราจะกลายเป็นคนบาปของโลก และถ้าปล่อยให้ความผิดพลาดมันซ้ำซากจำเจแล้วครอบงำเราอยู่ เราก็จะกลายเป็นคนบาปที่สุดในโลก หลวงปู่แค่ยอมบาป รู้ว่าเป็นคนบาปแค่สามปี ก็ถึงว่ายังผิดพลาดมาถึงวันนี้ ก็ยังรู้สึกผิดมาถึงวันนี้ ถ้าปล่อยให้พลาดตลอดชีวิตมันจะผิดไปขนาดไหน ข้ามภพข้ามชาติหรือไม่ ก็สมัยก่อนนั้นก็บอกว่ามองอุปัชฌาย์นี่ตัวเล็กมาก อุปัชฌาย์เหมือนเณรน่ะ คุณค่าของอุปัชฌาย์คือเหยียดหยามมองแบบเหยียดหยามดูถูกอะ เพราะว่าตัวเรานี่ใหญ่มาก โตมาก มีอหังการ มีมมังการ มีความถือตัวถือตนยิ่งใหญ่มาก ทำมาแล้วเท่านั้นน่ะ ไม่งั้นกูก็คงจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตไม่ได้ ถ้ากูไม่ผิดมาก่อน กูไม่ลองมาก่อน กูไม่ฝึก ไม่สั่งสม ไม่อบรมมาก่อน แล้วกูจะมาสอนพวกมึงได้ยังไง เพราะฉะนั้นต้อง ต้องเข้าใจตามสภาพธรรม ตามความเป็นจริงให้ชัดว่าสิ่งเบื้องต้นที่เราควรจะศึกษาก่อนวิชาสมาธิและสติก็คืออะไร ปัญญาก่อนลูก ต้องให้มีปัญญาก่อน ต้องศึกษาปัญญา พระผู้มีพระภาคจึงยกเอาปัญญานำหน้าเลย ที่จริงปัญญาสัมมาสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะเนี่ยมันเป็นส่วนของปัญญา สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ นี่เป็นส่วนของศีล สัมมาวายามะนี่เป็นส่วนของศีล ส่วนสัมมาสติ สัมมาสมาธิเนี่ยเป็นส่วนของอะไร สมาธิ ดังนั้นในหลักมรรคมีองค์แปดประการเขามีปัญญาศีลสมาธิ ไม่ใช่ศีลสมาธิปัญญานะ เขามีปัญญาศีลแล้วจึงจะสมาธิ สมาธิก็คือเป็นส่วนของจิตนะ งั้นจิตเป็นส่วนสุดท้ายแล้ว ที่จะมาคัดสรรจัดสรรจัดปรับเปลี่ยนพฤติกรรม จัดเปลี่ยนอารมณ์ จัดเปลี่ยนบุคลิกภาพของจิต สมรรถนะของจิต คุณค่าแห่งจิต มันต้องมีกำลังมาก เพราะจิตนี่มันไวยิ่งกว่าปรมาณูอีก มันละเอียดอ่อน มันสุขุม มันคัมภีรภาพ ถ้าเราไม่มีปัญญา ไม่มีศีลเป็นตัวตั้ง เป็นตัวหลัก เราก็จะจับมันไม่รู้ มัน มันยิ่งกว่าลิงอีก มันยิ่งกว่าประหลอด มันไวมาก แตะตรงนู้นมันปลิ้นตรงนี้ แตะตรงนี้มันปลิ้นตรงนั้น นั่งนั่งอยู่นี่มันยังปลิ้นไปหลับซะเลยก็มีนั่นน่ะ เออ เห็นไหม วันนั้นกูบ่นจะหายใจทันไม่ทัน มันยังหลับเฉยเลยนะ เนี่ย มันไม่ทันไง ก็เพราะว่าไม่มีปัญญาไง ถ้าคนมีปัญญามันก็จะต้องโปร่งโปร่งโอโล่งเบาสบาย นี่ครูบาอาจารย์มาพูดถึงเรื่องความเป็นจริงตามสภาพธรรมที่พูดเนี่ยมันเรื่องชีวิตไม่ใช่เรื่องธรรมะเลยนะ กูไม่ได้พูดในเรื่องธรรมะเลย พูดเรื่องชีวิตอะ ชีวิตจริงๆที่มันควรจะต้องศึกษา ชีวิตจริงๆที่มันจะต้องค้นหาให้เจอ เมื่อเจอแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องวางมันได้อย่างไร แต่ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ยังพลาดไป สัปดาห์ที่แล้วก็ยังพลาดไป ยังเผลอไปว่าโอ้มันไปเอา กูจะอายเขาไหมเนี่ยเขาจะออกโทรทัศน์เนี่ย
ธรรมชาติ
มันไปเอาออกซิเจนมาให้
ธรรมชาติ
แก้วออกซิเจน
มันจะทุเรศกูก็ตายดิเดี๋ยวกูจะเสียฟอร์มนะ
ซ่อนไว้ก็ได้ซ่อนไว้ใต้กอไผ่เลย
ตัดภาพ
พอซ่อนแล้วก็เสียบตูด
ก็ยังดี
ออกซิเจนหาอะไรเสียบตูด
เห็นไหมล่ะ ท่านหลวงปู่ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าที่เราพูดกันว่าศีลสมาธิปัญญาเราก็ลำดับผิดมาตลอด
ก็มันก็ไม่ผิดตามวิถีของชาวโลกแต่มันผิดตามวิถีของชาวธรรมะ เฮ้ยคุณนอนไหม
เราวิสัชนา
นอนเทศ
นอน
อ๋อ เขายืนเทศเขายังดีมาแล้วเลยนอนเทศมันจะผิดอะไรนักหนา เอาไว้ก่อนเถอะกูอายเขา
เดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวส่งสัญญาณให้ จริงๆแล้วก่อนจะเริ่มต้นปุจฉาในวันนี้เนี่ย
เดี๋ยวเสียฟอร์ม
ผมก็ยังอยากจะปุจฉาท่านก่อนเลยโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าท่าน กัลยาณมิตรหลายๆท่านก็คงอยากจะทราบนะว่าการอาพาธท่านเป็นยังไงนอกจากที่ท่านปรารภให้พวกเราฟังตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าท่านยังมีอาการเหนื่อยอยู่แต่ว่านอกจากเหนื่อยเนี่ยมันมีอะไรอยู่ข้างในนั้นอีกบ้าง ท่านช่วยวิสัชนาหน่อยได้ไหม
นอกจากเหนื่อยแล้วก็ไม่มีตังค์
อันนี้เหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิม อันนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
ไม่เป็นไร ไม่ได้กูฟอร์มดีเดี๋ยวฟอร์มอาตมาที่เป็นคนฟอร์มดีไม่มีด้วยต้องรักษาฟอร์ม
งั้นเราทำเวลาเลยก็แล้วกันนะครับผมปุจฉาต่อเนื่องเลยนะครับก่อนที่จะไปฟังปุจฉาอื่นๆมันมีปุจฉาหนึ่งสะดุดใจเหมือนกันนะครับ
วันเว้นไว้บ้างก็ได้ไม่ต้องต่อเนื่องแล้ว
ครับ ได้ครับได้ครับเว้นวรรคก็ได้ครับ
เว้น เว้นเออเว้นเว้น
เดี๋ยวลมหายใจจะไม่เนื่องกัน บอกว่าได้พาเพื่อนมาฟังธรรมของท่านหลวงปู่แต่ว่าพอได้ยินภาษาพ่อขุนรามพอท่านหลวงปู่พูดมึงกูขึ้นมาปรากฏว่าเพื่อนที่มาด้วยรับไม่ได้ นะครับแล้วก็น่าจะไปแล้วล่ะผมว่า แต่ไม่ได้บอกแต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็ถามมาบอกว่าอยากจะทราบเหมือนกันว่าเพื่อนคนที่รับไม่ได้คนนี้เขามีจริตชนิดไหนแล้วก็ควรจะฝึกกรรมฐานข้อใด ถึงจะบรรลุธรรมในการข้างหน้าก็ยังเป็นห่วงเพื่อนคนนี้
ก็ตรงตรงข้ามกับพ่อขุนราม ตรงข้ามกับพ่อขุนรามก็สมัยนี้ก็ใช้อะไร
จะจะจะจ๋า จ๋า
ไม่ไม่
อย่างนี้เหรอฮะ
อะไร อะไรเขามีอะไรไม่ใช่ไม่ใช่
นะจ๊ะเนี่ย อะไรฮะ
เอออะไรพูดสั้นๆกินยัง
อ๋อ ภาษาในโซเชียลมีเดีย
เออเออเขาใช่อะไรเขาเรียกอะไร
ไร ไรอะ
เออ
ป้าบอย่างเงี้ย
เออเออเออ
สั้นนี่ก็สั้นเกิน
เออ แบบแบบนั้นเออ
ฟังไม่รู้เรื่องครับ
ก็อาจจะมีจริตชอบอย่างนั้นก็ได้ กูก็ไม่ได้พูดให้ใครรักกูนี่กูพูดให้คนคิดนี่ ถ้าคิดได้ก็ดีก็ได้คิดไม่ได้ก็เรื่อง เป็นสติปัญญาของคน ถ้าจะทำให้คนรักกัน ง่ายมาก แต่ทำให้คนคิดเนี่ยชั่วชีวิตทำยากมาก เพราะฉะนั้นไม่อยากพูดให้ใครรัก เราจะบอกว่าความรักมันมามาก่อนความคิดแต่อย่างนั้นมันก็หลงละ มันจะกลายเป็นความหลง สู้ระแวงไว้แล้วรู้จักคิดเนี่ยมันจะมีชีวิตที่ที่รุ่งเรืองเจริญได้ แต่เริ่มต้นจากความรักแล้วมันมาเชื่อแล้วมันก็กลายเป็นความหลง หลงแล้วงมงายทีนี้กระเป๋ากลวงแล้ว เดินตัวเบากลับไปแล้ว แล้วก็สำนักอื่นเขาก็ทำกันอย่างนี้ ก็ทำกันอย่างนี้ไงโยมจ้าจ้าจ้า จ้า ทำอาชีพอะไร เงินเดือนเดือนเท่าไหร่ อ๋อ เดือนละแปดพันเอาเดือนละหมื่นหนึ่งทำบุญสักสองร้อยได้ไหมไม่เดือนละสองร้อยให้วัด เอาได้ครับแค่สองร้อย มีวันหนึ่งคนเขามาเล่าเกิดตกงานมาสามเดือนใบทวงหนี้มาถึงวัดเลย คุณยังไม่ได้จ่ายเงินนะสองร้อยบาท เออต่อเดือนมันยังเอาเลยสองร้อยตามมาทวงถึงวัดเลย เดี๋ยวทวงถึงบ้านเลยใบทวงหนี้ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ต้องให้พวกเนี้ยไปสำนักแบบเนี้ยชอบ ของชอบต้องไปอย่างเงี้ยอาตมามึงอยากให้ก็ให้เรื่องมึง เออ กูก็ไม่ได้ขอมึง แล้วมึงก็มาเอากับกูด้วยเพราะมึงมาเอาบุญกับกูไม่ใช่มึงกูจะไปเอาบุญกับมึงกูเป็นคนมีบุญมึงอยากได้บุญมึงก็เอาตังค์มาให้ ให้กูก็ที่ไหนกูก็ไม่ได้เอามาใช้ ปีชาติก็ไม่เคยเอาของมึงไปกินไปใช้ ก็ไปทำไอ้นู่นทำไอ้นี่แล้วมึงได้ไม่ใช่กูได้ เออไม่เกี่ยวอะไรกับกู มึงต้องขอบใจกูด้วยซ้ำที่กูสู้สู้อุตส่าห์กรุณารับตังค์ของมึง เอาเรื่องจริง เอ้าคนมีบุญนะ เออเราก็ไม่ได้ไปอยากได้ไอ้ที่อยากได้นะแสดงว่าปล้นแหละ มันไม่รู้ไม่มีคุณค่าในตัวเองไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีฟอร์มไม่ไม่ใช่ไม่มีฟอร์มเว้ย ไม่มีคุณค่าคุณธรรมในตัวเองไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองมีจึงยอมลดตัวมาเป็นขอทานรีดไรรีดนาทาเล่นเรียอะไรเข้าไปเรื่อยอย่างเงี้ย ไม่สนใจหลวงปู่ไม่เมื่อเมื่อเช้าเซ็นใบ ใบใบรายจ่ายประจำเดือน เดือนที่ผ่านมานี่สิบสาม รายจ่าย ได้มาเก้า นี่ยังไม่ทันจะสิ้นเดือนเลย หมดไปแปด หามาได้สี่ ขาดทุนไปอีกสี่ ขาดทุนที่ไหนกำไร กำไรไปอีกสี่ อะไรกันดูกำไรทุกเดือน ถามว่าอยู่ได้ไหม ก็ฟอร์มดีอ่ะ ฟอร์มดีไม่มี ไม่รู้สึกอะไร ไม่ ไม่ได้กังวิตกกังวลอะไร แล้วหลวงปู่เป็นคน เป็นคนที่ มีปัญญาประจำตัว รู้จักขวนขวาย รู้จักว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ ก็อยากบอกลูกหลานว่า ในชีวิตคนเราเนี่ยนะ เหมือนกับเมื่อกลางวันเมื่อเช้านี้มีคนเอา เอาอาหารมาถวาย แล้วก็ลูกมา เขาไปเรียนอินเดีย แล้วมาถามว่าจะให้ลูกเรียนอะไรดี เราก็เลยบอกว่า มึงเรียนอะไรก็ได้ ให้สิ่งที่มึงเรียนมาเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ อย่าคิดเพียงแค่เรียนเพื่อจะหวังพึ่งเฉพาะตัวเอง แต่จงคิดเรียนเพื่อจะให้เป็นที่พึ่งของคนอื่น นั่นแหละเรียนดีทุกอย่าง แต่คนสมัยนี้มันไม่ใช่ มันจะเรียนเฉพาะสิ่งที่มันพึ่งได้ กอบโกยได้ ต้องการได้ อะไรที่มันไม่ได้ มันก็จะไม่สนใจ แล้วมันก็พอได้มาแล้วมันก็ไม่ให้ใคร มันก็เลยทำให้โลกขาดแคลน สังคมสับสนวุ่นวาย ดังนั้นเวลาจะสอนลูกสอนหลานก็ต้องสอนว่าลูกเรียนอะไรก็ได้ลูก ให้สิ่งที่ลูกเรียนกลับมาแล้วมันเป็นที่พึ่งของคนอื่นและมนุษยชาติได้ ดีที่สุดเลย ต้องวางรากฐานในความคิดและสติปัญญาของลูกหลานอย่างนี้ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาจะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและโลกอย่างไร ไม่ใช่เองเรียนอะไรก็ได้ให้เอาตัวรอด ไอ้คำสอนเนี่ยมันเป็นคำสอนผิดนะ เป็นคำสอนที่แย่เอามากๆ ตัวเองรอดแล้วคนอื่นไม่รอดแล้วมันจะอยู่กับใคร ถ้าถามต่อไปก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นต้องสอนใหม่ละ สอนว่ามึงเรียนอะไรก็ได้ ให้ทุกคนรอดพร้อมกับมึง หรือไม่ก็ให้เป็นที่พึ่งของคนทุกคนได้ ก็ถือว่าเรียนได้ อันนั้นแหละเรียนดี เรียนรุ่งเรือง เรียนแล้วเจริญเป็นความสำเร็จของมนุษยชาติและเผ่าพันธุ์ของตัวเอง ก็นี่คือสิ่งที่อยากฝากไว้ ว่าทุกคนเราสมัยนี้มันใจมันแคบลงแคบลง พอแคบลงก็ไม่ยอมรับสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริง คนเราไม่ใช่ชอบความจริงเท่าไหร่ ชอบการโกหกตอแหลหลอกลวง ถ้าได้ฟังความจริงแล้วก็จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจรับไม่ได้ แล้วก็คนพวกนี้จะถามว่าเจริญกรรมฐานอะไร เจริญไม่ได้ เพราะการจะทำกรรมฐานแต่ละกองแต่ละกองเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการอย่างที่กล่าวมาเมื่อครู่เนี่ยเริ่มต้นจากอะไรก่อนสัมมาทิฏฐิ
ปัญญา
เออใช้ปัญญาก่อน ขนาดฟังนี่ยังยังกรองไม่ได้เลยอะไรคือปัญญาอะไรคือสาระอะไรคือประโยชน์เมื่อกรองไม่ได้แล้วจะไปเจริญกรรมฐานอะไรได้ จบ
ครับปุจฉาครับท่านหลวงปู่ครับ
วิสัชนา
มีนมัสการถามมาเรื่องของวิชาปราณโอสถของท่านหลวงปู่ที่สอนแล้วใช้บทเพลงประกอบการเดิน กับวิชากรรมฐานในการเดินจงกรมของพระสายหลวงปู่มั่น ที่มีการใช้ความสงบระงับในการเดินยืนก้าวย่างมีความเหมือนหรือต่างกันอย่างไรกับวิชาปราณโอสถของท่านหลวงปู่ครับ
อืมที่จริง การเดินกรรมฐานของพระ สายวัดป่าเนี่ยมันมีหลายสำนักนะ สำนักบางสำนักเขาก็มีคำภาวนาในการเดิน บางสำนักก็มีแต่ตัวสติรู้ในขณะที่เคลื่อนไหว บางสำนักก็ เอา อารมณ์เป็นเครื่องเป็นเครื่องไหวก็คือเป็นอารมณ์เป็นนิมิต ว่าเดินแล้วก็จับอารมณ์ว่าทุกข์ไหม เออเมื่อยไหม ร้อนไหมหนาวไหมถ้าเมื่อยร้อนหนาวก็เพ่งให้มันหายเมื่อยหายร้อนหายหนาวก็เดินต่อไปอย่าหยุดอะไรอย่างเงี้ย บางสำนักเขาก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันก็พูดยากว่าจะเอาเอาอะไรให้เหมือน แต่ถามว่าวิชาปราณโอสถ มันเป็นแค่เครื่องมือในการผูกจิต ที่มันจะแยกออกเป็นทั้งสมถะก็ได้ทั้งวิปัสสนาก็ได้ เครื่องมือในการผูกจิตมันเหมือนกับทางสาย กลางที่มีหลายแพร่งที่ให้เราแยกออกไป แยกออกไปว่าจะไปซ้ายก็ได้ไปขวาก็ได้ แล้วแต่ถ้าเราจะไปสมถะก็ไปฝึกปราณถ้าจะไปวิปัสสนาก็ไปเจริญ เอ่อเจริญสุญญตาสัญญา เรียนรู้ศึกษาวิชาปัญญาที่ที่ปรากฏเห็นสภาพธรรมที่ปรากฏตามความเป็นจริงใช้ปัญญามาไข้ครวญมาวิเคราะห์มาคำนวณพินิจพิจารณา ตัดสภาพรู้ตามสภาพธรรมแล้วตัดขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเวลานี้มีสภาพธรรมอย่างไร อันนั้นก็เป็นสายวิปัสสนาถ้าหากว่าจะแยกเข้ามาสู่สมถะดังนั้นก็เพ่งปราณจนกระทั่งสามารถคุมปราณได้แล้วก็เดินปราณไปตามจุดต่างๆจนกลายเป็น ปฏิภาคนิมิตคือนิมิตเทียบเคียงกับตามความเป็นจริง ทุกวันนี้ก็ฝึกจนถึงขั้นปฏิภาคนิมิตแล้วเพราะเห็นสภาพธรรมที่ปรากฏ บนกระหม่อมบนฝ่ามือ แล้วสภาพธรรมที่ปรากฏก็เป็นอะไร เป็นไอร้อนบ้าง เป็นแล้วแต่แต่ละคน แต่จริตของคน แต่บุญกุศล บุญธรรมกรรมแต่งสั่งสมอบรมมา ที่จริงเรามีพัฒนาการอยู่ แต่เราไม่รู้ตัวเราเองหรอก มีไหมพัฒนาการ ฝึกครั้งหนึ่งมีพัฒนาการไหม มันก็มีพัฒนาการบ่อยๆเรื่อยทุกครั้งแหละ แต่พัฒนาการเหล่านั้นเขาไม่ได้มีเอาไว้คุยอวดกันนะ คนอื่นเขาอาจจะยกให้เป็น อ่า นี่เป็นบุคคลตัวอย่าง บุคคลดีเด่น มีใบประกาศนียบัตร มีตาประทับรับรอง มีขั้นที่นั่งอย่างนั้นอย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงกรรมฐาน สอนกรรมฐานเพื่อให้ตัดอัตตา ตัดขันธ์ทั้งห้า ไม่ใช่ยิ่งเรียนกรรมฐานและอัตตายิ่งใหญ่ เข้าใจสมัย เดี๋ยวนี้เขามีการเจริญวิปัสสนาแบบชนิดมีใบประกาศนี